นี่ กูเอิ้นเป็นมารยาทเอาเอาเอา มาเด้อกินข้าว
เอา ได้หยังกินเนาะ
กินข้าวนี่ทอดไก่
โอ้
ข้าวต้ม หลายอย่างอยู่
บ่
กินข้าวนั่ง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 
ไก่ทอด ลูกชิ้น
เออ
ยังอีก
โอ้ยอันเขาเอิ้นหยังหมูยอ
หมูยอ
เออหมูยอทอด
เอา
หลายอย่างอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย กลับเปี่ยวมันเข้ากับแนวกินมาโฮมนะ
โอ้มีกับข้าวกับแนวกินนำ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยดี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 เอามาร่วมกัน
หาข้าวหนึ่งเด้อ
นี่ กูเอิ้นเป็นมารยาท มากเลย หือ เอาไว้เลยลูกเอามาละบอกมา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  โอ้เด่นแนวมาตุ่มมาโฮมเว้ยดีใจเมื่อนี้มันกินข้าวเออ
เขาลืมมายังวะ
เจ้ามาเบิดละบ่
เบิดแล้วมันมีซ้ำนี่แหละ
วะ
อืมเขาลืมมา
ขึ้นมาเขา
เออ โอ้ยดีนะ อืมเจ้ายังเอิ้นกินข้าวอยู่ว่าซั่นโอ้ย
ปกติเขาเห็นเจ้ามีติ๊บคงติ๊บเขาบ่มีปะ
บ่มี
ใครติ๊บเขามา บ่มี
บ่มีลืมมายังวะ
บ่
อืม
เอาบักลาปิดไปปิดไป
เอานี่เอา
เพิ่นมาตักอีกแล้วล่ะ
เอา
เอาอะไรลูกเอานี่บ่เอาเอาช้อน
ผู้ละตอน อืม อืมผู้ละตอน
โอ้ โยนทิ้งซะแล้ว อย่าโยนนะให้กินนะ คนละตอนเนาะ
อืม อืมชิมเบิ่งไก่ข่อย อืม เดี๋ยว อืม แซ่บ เอากินกินกิน อืม อืมแซ่บอืมอะไรเนี่ย
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
กินน้ำเยอะบ่ลูก
อืม
โอ้
อืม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 
ยามใดกับเมียบ่เฮ็ดก็น่ากินเนาะ
เนาะ อืมเนาะ
มากินแต่น้ำข่อยเด้อ
อืม เดี๋ยวจ้างไปปั่นเมียก่อน
ฮะตักไปปั่นเมีย
เมียข่อยมากิน
เออ บ่ต้องเกรงใจดอกอืมบ่เป็นหยังคนปกติเขาก็สิเกรงใจนะ
อืม กินนึงนะ
อืม
เอาเอาแซ่บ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 นะ
เออจ้า
อืมเดี๋ยวไปปั่นเมียข่อยกินก่อนข่อยอิ่มละ
ปั่นเมียกินเนาะ
อืมอืมอืม
เออเมียอ้วนตายนะแม่ หามเอ้ยเอิ้นเป็นมารยาท
ผักมาแล้วครับลูกค้า
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้
ครับผม
พ่อค่ะ
อันไหน
ถามเนี่ย
ครับ
อันก๋วยเตี๋ยวนี่แหม
ครับ
เจ้าเฮ็ดจังได
นี่มันบอกบ่ได้เด้ครับ
โอ้บอกข่อยเนี่ย
มันบอกบ่ได้
เจ้าเฮ็ดจังได
มันบอกบ่ได้อีหลีครับอันนี้
เอาบอกมาโลดอยู่นี่มันเป็นความลับอีหยังก็ดอก
โอ้ยมันมันมันเป็นสูตรของทางร้านนะมันมันเฮ็ดบ่ได้มันบอกบ่ได้อีหลีครับ
ข่อยอยากรู้อีหลีแหมมันเฮ็ดจังได
มันบอกบ่ได้
นี่นะนี่นะ นะ เจ้าเฮ็ดแนวใดจะบอกข้อยแหน่นี่
มันบอกบ่ได้อีหลีครับ มันเป็นสูตรของทางร้าน
สูตรของทางร้าน
เพื่อแม่นครับ เพื่อผมสิซื้อนั่นซื้อนี่มา เพื่อผมสิตุนเพื่อที่นั่นได้แต่ละอย่าง
แพงว่าสูตรนี่
แพง
มันแพงปานนั้น
บอกบ่ได้บอกบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ครับ บ่ได้
บอก บอกข้อยแหน่เถิน
บ่ได้อีหลีครับลูกค้า
มันอัน นี่แหม
มันเป็นหยัง
มันเข้มไหมเข้มไหม พวกเจ้าคือบ่บอกข้อยแหน่ข้อยเป็นผู้บริโภค ข้อยควรรู้ เอาเอาหนีไปไส